ที่เห็นนี่คือ slicker นะคะ slicker เป็นแปรงที่จะช่วยสางขนตายของเด็กๆ ให้หลุดออกมา ซึ่งขนตายเนี่ยค่ะ เป็นสาเหตุของสังกะตัง เป็นสาเหตุของขนพันกัน แล้วการใช้ slicker ในขั้นตอนการเป่าขนให้แห้งแปรงขนของเด็กๆเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นการกระตุ้นต่อมไขมันใต้ผิวหนังให้ขับไขมันออกมาบำรุงขนเขา ที่เห็นนี่คือเรียวคุงนะคะ เรียวคุงเป็นชิวาวา มาลงอ่าง Full Course ของ Take A Bath ซึ่งหลังจากที่เราทำความสะอาดหูแล้ว ตัดเล็บแล้ว ตะไบเล็บแล้ว ไถขนใต้อุ้งเท้า ใต้ท้อง ใต้ก้นแล้ว อาบน้ำแล้ว ฟอกแชมพูแล้ว ลง conditioner เพื่อบำรุงขนแล้ว เป่าขนด้วยไดร์เย็น หมดแล้ว เราก็มาลงไดร์อุ่นแล้วก็แปรงขน ทำไมต้องลงไดร์อุ่นหลังจากที่ไดร์เย็นก็ขนแห้งแล้ว คือเหมือนเราใช้พัดลมอะค่ะ พัดลมเป่าผมเวลาที่เราสระผมเสร็จ ผมแห้งก็จริง แต่ว่าความชื้นมันยังอยู่ เราก็จะใช้ไดร์อุ่นเพื่อไล่ความชื้นให้ออกไปจากผิวหนัง เรียวคุงก็ดูสบายดีกับการที่เราแปรงขนให้ บางตัวก็ไม่ได้ชอบแบบนี้ เราก็จะพยายามทำให้เท่าที่เราทำได้อะค่ะ แต่อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องมั่นใจว่าความชื้นไม่มีอยู่แล้วจริงๆ แห้งสนิทสิทธิ์สายหน้าแล้วจริงๆ เราถึงจะพาไปที่ขั้นตอนต่อไปนะคะเป่าขนแห้งแล้ว สางขนตายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาสู่ขั้นตอนสุดท้ายของอาบน้ำ Full Course โดยการใช้หวีเหล็ก เช็คขนว่ายังมีส่วนไหนที่พันกันอยู่ไหม ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดแบบนี้แสดงว่าเรียบร้อยดีทุกขั้นตอน ดีที่เรียวคุงเป็นชิวาวาค่ะ ไม่ค่อยมีฤทธิ์ร้ายกาจอะไรตามลักษณะของสายพันธุ์แล้วเขาก็จะเป็นหมาที่แค่ขี้กลัวไม่ได้ดื้อร้ายกาจอะไร เราก็เลยทำงานกับเขาไม่ยากนัก เห็นไหม ชอบแหละดูออก สบายตัวแหละดูออก เนี่ยค่ะ บางตัวก็ไม่ได้ยอมยืนนิ่งๆให้เราทำงานแบบนี้นะคะ แต่เราก็จะพยายามทำงานของเราให้สมบูรณ์ที่สุด เสร็จแล้วลื่นแล้ว เห็นเศษขนที่ติดหวีออกมาไหมคะ เนี่ยค่ะ ถ้าทิ้งไว้มันก็จะ พันกัน จากพันกัน ถ้าเราไม่แปรงบ่อยเข้าก็จะกลายเป็นสังกะตัง พอเป็นสังกะตังก็เรื่องใหญ่เลยล่ะค่ะ
นี่คือ ตัวที่สะอาดแล้ว ขนที่แปรงแล้ว ขนตายออกไปหมดแล้ว อาบน้ำ เป่าขนให้แห้ง ลงไดอุ่นเพื่อให้ผิวหนังแห้ง แปรงขน เพื่อกระตุ้นต่อมไขมันใต้ผิวหนังให้ทำงาน แล้วก็สางขนตายออกไปเพื่อไม่ให้มีขนพันกันเป็นสังกะตังเนี่ย เสร็จสมบูรณ์แล้วอาบน้ำ Full Course ของเรียวคุง พร้อมจะกลับบ้านแล้วใช่ไหม ไป กลับบ้านกัน บ๊ายบายครับ เรียวคุงจะกลับบ้านแล้วครับ อันยอง